อง
ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง เขาเรียกว่า Canal City นะครับ เป็นย่าน ของคน มีสตังค์นะครับ เป็นย่านที่หรูหรามาก ครับข้างนู้นนะ
โห นี่คนมารอดูพี่ปองนะ
ใช่ โอ้โห
โอ้โห
โคตรฮอต <laughs> ไหนเป็นไง ตรงนี้ จะ
อ๋อห้ามถ่ายเหรอครับ
อ้าวเหรอ เขาห้ามถ่าย
อ๋อ ดีนะถ่ายมาแล้วเมื่อเช้า
ไม่เป็นไร
อ๋อ
ต้องล้างให้สะอาดด้วย
อ๋อ
ครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นตรงนี้อีกสักครู่หนึ่งนะครับ
ครับ
ตอนนี้ปัญหาคือผมต้องเล่นคนเดียวเพราะว่าไม่มีเครื่องดนตรี ใช่ไหม เพราะจากนี้ผมจะไปเล่นสถานีรถไฟที่เล่นเมื่อวานนี้อีกที่หนึ่ง หรือว่าเราตะเวนเล่นหลายๆที่ก็ดีสนุกดีครับ แต่ว่าปัญหาคือข้อมือ แผลเก่า เริ่มบาดเจ็บแล้วครับนิดๆไม่เป็นไร สู้ไม่ตาย โอเค เดี๋ยว พบกัน นับในเทปที่17พบกันที่เทป16สวัสดีครับ